สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชายพรหมหนูจาก autopreviewnew.com
สวัสดีครับ ผมรังสรรค์ทองภูจาก inMarketing ครับ
ครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาอยู่กับรถไฟฟ้า ซึ่งชื่อ BYD พี่ยง
ครับ
เป็นรถไฟฟ้าแบรนด์ดังจากประเทศจีน ในชื่อรุ่น Atto 3 พี่ยง
Atto
Atto 3
3 นะครับ หรือ Atto 3 นะครับออก เสียงว่า Atto นะครับ
ครับ ส่วนรายละเอียดของรถนั้นเป็นอย่างไร ติดตามได้โย่งชายรายงานยานยนต์วันนี้ครับผม
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับ
นะครับ
เรามาทำความรู้จัก แบรนด์ BYD Atto 3 เลยพี่โยง
ครับ แบรนด์ BYD ATTO 3 นะเป็น รถไฟฟ้า แบรนด์ใหม่จากประเทศจีนนะครับที่จะเข้ามาทำ สมรภูมิตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังดุเดือดอยู่ในขณะนี้ใน ตลาดประเทศไทยนะครับ
ครับ ซึ่งทำตลาดโดยบริษัท
เลเว่
เรเว่ออโตโมทีฟ
ออโตโมทีฟนะครับเลเว่นี่เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
นะฮะมาดูด้านหน้าครับใช่มาดูด้านหน้านะครับรถไฟฟ้าก็จะ ดูแปลกใหม่ ดีไซน์ล้ำสมัยนะครับรถไฟฟ้าจะไม่มีช่องระบายอากาศนะครับชาย
ไม่มีกระจังไม่มีกระจังที่จะระบายความร้อน
ไม่มีกระจังหน้าเพราะว่ามันไม่มีเครื่องยนต์ที่จะต้อง
มีอยู่ก็แค่นิดเดียวพี่ยง
ครับ
ก็เป็นระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่
ใช่ครับแล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็น เหมือนกันชนเรียบไปเลยแล้วก็
ครับ
มีดีไซน์ตรง ด้านข้างนิดนึงนะครับโดย
ครับเราเริ่มจากไฟหน้าก่อนพี่ยงไฟหน้าเป็น
ครับ
LED ทั้งระบบเลยนะเขาบอกเนี่ย
ครับเป็นไฟหน้าเป็น LED
นี่เป็นไฟสว่างกลางวัน
ทั้ งระบบอันนี้ไฟเป็นไฟ daytime running light นะครับกลางวันนะครับ
ครับ
ไฟหน้าจะเป็นไฟ LED มีลักษณะเป็นโคมไฟเล็กๆแยกเป็น2ส่วน
ครับ
นะครับ มาดูไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวเป็นไฟ LED นะครับเป็นเส้นแนวยาวนะครับเป็นสีเหลืองนะครับซึ่ง
เป็นเส้นยาวเลยนะพี่ยงนะ สวยงามสวยงามเลย
สวยงามนะครับข้างหน้าก็จะมีดีไซน์นะเป็นลายให้มีความสวยงามนิดหน่อยนะครับตรงนี้ครับเรามาดูดีไซน์ด้านท้ายนะครับด้านท้าย มองไกลๆจะเห็นว่าตรงนี้มีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับก็คือ ตัวย่อของ ยี่ห้อรถคันนี้นะครับก็คือ BYD นั่นคือ Build Your Dream นะครับรถคันนี้สร้างขึ้นจากความฝันนะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับ นะฮะไฟเลี้ยวด้านหลังก็จะไฟท้ายนะก็จะเป็นไฟ LED เหมือนกันกับด้านหน้านะครับทรงสวยงามแล้วก็จะมีไฟ
ไฟเลี้ยวเป็น sequential ไฟวิ่งนะคุณผู้ชม
ใช่ sequential ไฟวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีนอกจากไฟท้ายตรงนี้แล้วไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวยาวนะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ชื่อรุ่น นะครับ ผมสอบถามจาก ฝ่ายการตลาดวิศวกรของ r e w e Automotive เขาให้อ่านว่า Atto
3
3 นะครับให้ออกเสียงว่า Atto ออ่างแม่นอากาศทอทหาร หรือต่อเต่าก็ได้ไปอ่านว่า Atto เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ให้เราสื่อสารเข้าใจตรงกันแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ
ในขณะที่กันชนด้านล่างเต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม 1 2 3 4 เซ็นเซอร์พวกนี้ก็จะส่งสัญญาณเข้าไปที่จอ
ครับ
เวลามีรถหรือสิ่งกีดขวางเข้ามารบกวน
กล้องจะมีอีกต่างหากนะครับกล้องที่อยู่ด้านหลัง จะอยู่ตรงนี้ครับใต้ นี่ฮะอันนี้คือกล้อง ที่อยู่ด้านหลังก็จะส่งสัญญาณเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังกล้องตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณไปที่จอมอนิเตอร์ให้เราเห็นว่าข้างหลังมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้าง
ผู้ชมครับ Atto 3 ยังมีประตูเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชม
นะครับ วิธีปิดก็ง่ายๆนะครับไปกดปุ่ม ด้านซ้ายนะครับประตูก็จะปิดลงง่ายๆแบบนี้นะครับเรามาดู
ครับ
การดีไซน์หรืออะไรนิดหน่อยนะครับตรงนี้
ดูดีไซน์ภาย
นะฮะ การดีไซน์ตรงด้านข้างตรงนี้ชายมองว่าเหมือนอะไรครับ
อันนี้ ถ้าให้เดานะน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ จีนๆหน่อยไหม
ครับ
ถ้าจะ
เมื่อสักครู่เนี่ยผมคุยกับวิศวกรเขาบอกว่าเป็นลายเกล็ดมังกรซึ่งเป็น
มีความเป็นไปได้เป็นไปได้
ต้นกำเนิดของ รถรุ่นนี้เป็นรถของประเทศจีนนะครับแล้วก็
ก็จะมีความเป็นจีนเป็น
ครับ
มังกรเลยพี่ยง
ใช่ครับหลังคานะครับจะเห็นแล้วว่ารถรุ่นนี้หลังคาเนี่ย ซันรูฟเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ผมว่าเดาจากที่มองเห็นด้วยสายตามากกว่า
มีสลูปใหญ่โตมาก
80% นะครับแล้วก็มีเสาอากาศแบบ
shark fin
นะครับคีบฉลาม
เป็นครีบฉลามนอกจากนี้ยังมีสปอยเลอร์บริเวณนี้ด้วย
นะครับ ครับใช่ครับฮะลองเข้าไปดูด้านในนิดนึงครับ
เราไปดู ด้านในห้องโดยสารกันสักหน่อยนึง คุณผู้ชมครับดีไซน์ภายในของรถแบรนด์ BYD ATTO 3 นี่หรือ ATTO 3 นี่คุณผู้ชม
ครับ
หน้าตาก็จะ มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
ครับ
พี่โยงดูดินี่คือช่องแอร์ นี่คือช่องแอร์ของเขานะคุณผู้ชม
ครับ
ปรับ องศาของลมที่จะออกมาได้
ครับ
ซ้ายขวาได้
ครับ
มีดีไซน์ของเขาอ่ะเป็นสไตล์ของเขาเองอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
ในขณะที่คอนโซลด้านหน้าเป็น หนังแล้วก็เป็น soft touch นะพี่โยง
ครับ
ลักษณะแบบนุ่ม
นะครับ
นี่คุณผู้ชม
เป็นสีครีมนะครับสีครีมเป็นสีขาวครับอย่างนี้
เป็นครีม two-tone คุณผู้ชมในขณะที่เบาะโดยสารของฝั่งผู้โดยสารก็เป็นแบบ two-tone พี่โยง
ครับ
นอกจากนี้ยังมีรูระบายความร้อน
ครับ
เป็นเบาะหนังนะครับคุณผู้ชม เป็นเบาะหนัง นั่งสบายรู้สึกเบาะนุ่ม
ครับ
นุ่มนุ่มนุ่ม
นะครับเบาะนุ่มนะครับเมื่อกี้ผมคุยกับทางฝ่ายการตลาดเขาบอกว่าเป็นจิตวิญญาณของคนจีนนะครับ
ครับ อืม
เวลาคนจีนใช้รถเนี่ยเขาจะชอบนั่งเบาะนุ่มๆนะครับเบาะยิงออกมาในลักษณะลองนั่งดูแล้ว
ครับ
ชายรู้สึก เป็นอย่างไรครับ
นุ่มนุ่มผมเห็นด้วยกับเขาเลยว่ามันนิ่มนุ่มนุ่มรู้สึกนุ่ม
ครับนุ่มตอนนี้ก็มีที่เก็บสัมภาระ
นี่ คอนโซลกลางพี่โยงดูหัวเกียร์กันสักหน่อยนึง
นะครับ ครับ
นี่หัวเกียร์เขาจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม มีตำแหน่ง P P นี่ รถก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้แต่ถ้าว่าอยากจะจอดมากดปุ่ม
กด P
P ได้เลยไม่ต้องเลื่อนไปไหน
ถ้าจอดนิ่งแล้วกด P ก็จบ
กด P ได้เลยอยู่ตำแหน่ง D ปุ๊บเราต้องการจอด ไป P ได้เลยไม่ต้องมาที่ตำแหน่ง N ใดๆทั้งสิ้น
ครับ
กด park ได้เลย
นะฮะ
ในขณะที่ปุ่มสตาร์ทเขาอยู่ตรงไหนพี่โยงอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมอยู่ตรงคอนโซลกลาง
อ๋อ Engine Start
อยู่ตรงกลาง
ครับ
นอกจากนี้ความแรงของแอร์อะไรต่างๆก็อยู่บริเวณนี้ เบรกมือไฟฟ้าคุณผู้ชม บริเวณนี้ก็จะเป็นโหมดการขับ เลือกได้ทั้ง sport normal แล้วก็ eco คุณผู้ชม
ครับ
เลือกได้3โหมดในขณะที่จอมอนิเตอร์นี้ขนาดใหญ่
ครับดูจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่
12.8 นิ้วคุณผู้ชม
ครับ
ในขณะที่เป็นแนวนอนเราสามารถปรับให้เป็นแนวตั้งก็ได้ครับคุณผู้ชม
อ๋ออย่างนี้เลยครับ
สามารถปรับได้
แล้วแต่เราจะใช้งานในตำแหน่งไหนที่เราสะดวกนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชม ในขณะที่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ D-shape 3 ก้านนะ จับกระชับมือความอวบของพวงมาลัยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียว
ครับ
พวงมาลัยก็มี multifunction การปรับระบบไฟฟ้าต่างๆได้หมดเลยรับโทรศัพท์ได้อะไรได้คุณผู้ชม
ครับ
มาตรวัดอยู่ด้านกลางตรงกลางเนี้ย มองลอดเข้าไปมาตรวัดความเร็ว
นี่เป็น
ปริมาณแบตเตอรี่ต่างๆนอกจากนี้ ดีไซน์ มือจับเปิดประตูอยู่ด้านนี้คุณผู้ชมมีดีไซน์ที่แปลกกว่าคนอื่นเขานะ
ครับ
นี่ที่เปิดประตู
อ๋อ เป็นลำโพง
เป็นลำโพงด้วยแล้วก็ที่เปิด ปิด
อ๋อหน้าตาก็จะเหมือน อะไรก็ไม่ทราบแล้วครับแล้วประตูด้านข้างแดงๆนั่นคืออะไรครับ
แต่ อันนี้เป็นช่องสำหรับใส่ของในขณะที่สมมุติว่าเราใส่ของขนาดใหญ่
ใช่ อ๋อ
ก็สามารถที่จะ
ก็จะมีสายรัดให้กระชับ
สายยึดเพื่อที่จะของไม่ตกหล่นได้คุณผู้ชม
อ๋อให้กระชับไม่เสียงดังอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อ นะครับ
นอกจากนี้
ตรงด้านหน้าน่ะเป็นอะไรครับชายตรงหลังกระจกมองหลัง
มี นี่เป็นที่เปิดปิดซันรูฟคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่ซันรูฟเดี๋ยวเราจะ
โอ้
เปิดดู
นะครับซันรูฟ
บานใหญ่มาก
อย่างที่ผมบอกนะครับ
ซันรูฟบานใหญ่
ขนาดของซันรูฟเนี่ยถ้าดูด้วยสายตาเนี่ย น่าจะเกินกว่า 80% ของหลังคานะครับบานใหญ่มากนะครับ
ครับ
นะฮะ
นี่เปิดนะครับคุณผู้ชมเราจะเปิดบานของ ซันรูฟ ซึ่งเปิดได้ครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้คุณผู้ชม
ครับนะ
ขับออกไปต่างจังหวัดนะคุณผู้ชม
หน้าหนาว
ออกไปรับลมรับแดด
ชิลๆนะครับ ครับ นะฮะ
ในขณะที่เบาะด้านหลังเป็นไงบ้างพี่ยง
ไหนเบาะด้านหลังนั่งสบาย
เบาะด้านหลังดูความกว้างขวางของเบาะด้านหลังเป็นยังไง
นะครับ เบาะด้านหลังเท่าที่นั่งดูเนี่ยค่อนข้างสบายนะครับกว้างขวาง
กว้าง
นะครับกว้างขวางใช้หนังชุดเดียวกันกับเบาะข้างหน้านะครับเป็นหนังนุ่มอย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นจิตวิญญาณของคนจีนเขาบอกว่าคนจีนชอบนั่งนุ่มๆนะครับเขาจึงออกแบบมาแบบนี้
ครับ
รถที่จะขายจริง ในเปิดตัวในวันที่ 10 คิดว่าน่าจะมาในแพลตฟอร์มแบบนี้
ประมาณนี้
นะครับ
เพราะว่าณวันนี้เนี่ยบริษัทเรเว่ออโตโมทีฟยังไม่ได้มีอะไรให้พวกเรามากมายนักเลย
ข้อมูล ครับ
เพราะว่า เขามีกำหนดที่จะเปิดตัวรถรุ่นนี้ในวันที่ 10 เดือน 10 นี้คุณผู้ชม
ครับ หลังนะครับก็จะมี
มีระบบปรับอากาศเนี่ย
ช่องแอร์ นะช่องแอร์ระบายอากาศ
นอกจากนี้ยังมีช่อง สำหรับชาร์จโทรศัพท์
USB
USB
นะครับ
เป็น power outlet แล้วก็มีที่เก็บของนิดๆหน่อยๆ
ครับ ครับ
นอกจากนี้เบาะด้านหลังตรงกลางนี้ก็มีที่เท้าแขนเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารคุณผู้ชม
ปรับได้มีที่วางแก้วนะครับ
มีที่วางแก้วสำหรับในการเดินทางเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น
ครับผม ครับ ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีทดสอบอัตราเร่งนะครับ0ถึง100นะครับตอนนี้ เราปรับอยู่ในโหมด normal นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังการทดสอบกำลังจะเริ่มขึ้นเรามาดูว่า
ไป
สมรรถนะของ BYD ATTO จะเป็นยังไงครับเริ่มแล้วครับ
กดไปเลยครับปึ
0ถึง 100 ตอ๊นนี้ความเร็วอยู่ที่ระดับ
บ
เท่าไหร่ครับ
60 70 แล้วครับ 80 แล้วครับ
อ่า โอเค แล้วก็ตีโค้งหนึ่งรอบเหมือนเดิม โค้งหนึ่งรอบเหมือนเดิมใช่ครับแล้วก็ชิดขวาออกเหมือนเดิมเลยครับพี่ขอบคุณมาก
ความเร็วถือว่ามาเร็วเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ครับรถไฟฟ้าเป็นไงครับใช่ครับ
มาแบบนิ่มๆ
อัตราเร่ง
อัตราเร่งก็มาแบบนิ่มๆเลยครับ
ต้องรอไหมครับ
ไม่ต้องรอทั้งนั้นไม่เหมือน
อ๋อ
ไม่
ไม่เหมือนรถสันดาป
ใช่
ครับ
รู้สึกว่าแบบเสียง
กดเท้าก็มาทันทีถูกต้อง
มาทันทีเหมือนกันนี่ขนาดเป็นโหมด
โอ้โห
normal นะ
อืม
นะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราไปที่โหมดสปอร์ต
เดี๋ยว
ครับ
ลองดู
ไปลองโหมดสปอร์ตครับเดี๋ยวไปลองโหมดสปอร์ต
ไปดูที่โหมดสปอร์ตครับ
ครับ
เดิม แล้วก็ คันเร่งก็ไม่เหมือนเดิมเพราะโหมดการขับขี่เป็นสปอร์ต
ครับตอนนี้รอบต่อไปเราจะเข้าสู่โหมดการปรับโหมดการขับขี่เป็นแบบสปอร์ต
ใช่ครับ
ทั้งพวงมาลัย
เบรก
ทั้งเบรก
และก็โหมดการขับขี่ที่รวมไปถึงเรื่องการตอบสนองของคันเร่ง
โหมดการขับขี่
ใช่ฮะ
การตอบสนองของคันเร่งนะครับเป็นสปอร์ตเกือบ
ครับเป็นสปอร์ตหมด
เป็นสปอร์ตทั้งหมดนะครับ
เบรกได้เลยครับ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
ลองเริ่มไปเลย ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 40 แล้วตอนนี้
60
40 50 60 แล้วครับ
70ก็เริ่มยกแล้วเตรียมหักหลบยกนิดนึงเตรียมหักหลบปุ๊บแล้วตรงเข้าไปเลยฮะแล้วไปเบรกเพื่อที่เตรียมม้วนขวาวาดเลข8เบรกเลยนะครับ
นะครับ
แล้วก็ม้วนซ้ายเลยครับ แล้วก็ม้วนขวาครึ่งรอบฮะไปจอดที่ไพลอนซ้าย ออกตัวได้เลยครับออกปุ๊บชูดไปที่6 70เหมือนเดิมฮะดูตอนนี้คันเร่งไม่เริ่มในแบบ
นะครับ
ความเร็ว
สปอร์ต
ตอน
จะเพิ่ม
แล้วดู
นี้คือ
มากขึ้น
เรื่องเบรก
ทดสอบ
เบรกได้เลยครับ
ประสิทธิภาพของเบรกในโหมดสปอร์ตนะครับ
ต้อง
โอ้โหเยี่ยมมากๆนะครับพอดีเลยนะครับความเร็วมาเมื่อสักครู่นี้ประมาณเกือบ60
แล้วก็ออกไปทางขวาครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
นะครับ สามารถเบรกให้อยู่ในตำแหน่ง ที่ ถูกกำหนดไว้ได้นะครับนั่นก็หมายความว่า ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินหรืออะไรรถคันนี้จะให้ความปลอดภัยนะครับกับ ผู้ขับขี่นะครับ
นี่สถานีนี้อยู่ใน
นะครับสถานีเป็นสถานีที่ ดูระบบช่วงล่างแล้วก็เสียงนะครับ
ล่าง ระบบการกระแทก การสั่นสะเทือน นี่ต่อไป
ความรู้สึกมาที่พวงมาลัยเป็นยังไงวะชาย
โอ้กระชับมั่นคงเลย
ครับเห็นไหมฮะ
นี่ อันนี้เลนเชน
นะ
พวงมาลัยให้ความมั่นคงดี
ครับ
ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาแล้วจอดก่อนถึงทางออก
ครับคุณผู้ชมรถ BYD ATTO 3 นี่นะ
ครับ
เขาบอกว่า ชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้สักกี่กิโลนะพี่โยงเขาบอกว่า
ชาร์จ1ครั้งนะครับ เต็ม 100% รถรุ่นนี้ทางวิศวกรเขาเคลมว่าจะวิ่งได้ 480 กิโลเมตร
ครับ
นะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรและก็สภาพถนนที่เราขับขี่นะครับ
ครับ
สำหรับ การชาร์จ fast charge เนี่ย ก็ จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีก็จะได้ประมาณ 80% นะครับถ้าเกิดจะชาร์จเต็ม 100% เนี่ย จะใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงซึ่งเป็นปกติเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ
ครับในขณะที่รุ่นที่จะขายจริงเนี่ยไม่แน่ว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าทาง r e v e Automotive ยังไม่ได้แจ้งอะไรกับผู้สื่อข่าวเลย
ครับเขายังไม่ได้แจ้งข้อมูลชัดเจนว่ารุ่นที่จะขายจริงเนี่ยเป็นรุ่นไหนกันแน่แต่ถ้าเกิดให้เดา นะครับในรายการผลิตคงไม่แตกต่างจาก BYD ATTO ที่เราทดลองขับในวันนี้ เท่าที่ผมสอบถามวิศวกรเขาบอกว่าจะมีรุ่นย่อยอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งมีแบตเตอรี่เล็กลงกว่านี้ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 410 กิโลเมตร อาจจะเป็น 2 รุ่นนี้ที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยครับ
คุณผู้ชม สำหรับ BYD ที่จะเปิดตัวในวันที่ 10 เดือน 10 นี้จะมีราคาเท่าไหร่
ครับ
เรามาติดตามกัน
ครับจะมี เปิดตัวกี่รุ่น นะครับเปิดราคามาเท่าไหร่
ครับ
เรามาติดตามกันในโอกาสต่อไป
ฝากกดไลค์กดติดตาม โย่งชัยรายงานยานยนต์ สำหรับผมออโต้พรีวิว
ครับแล้วผมทางช่อง inMarketing สำหรับวันนี้ เราสองคน ต้องขอลาไปก่อนและไปติดตาม BYD ตัวจริงเสียงจริงราคาจริงในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ที่จะเป็นวันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อสาธารณะสำหรับวันนี้โย่งชายรายงานยานยนต์ขอบคุณมากและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ